สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการฮวงจุ้ย SME ทาง Smart SME ที วี ชี้ช่องรวยครับวันนี้อยู่กับผมป๊อปนิธิโรจน์นันทวุฒิวงศ์ครับดำเนินรายการคู่กับอาจารย์ manoch prabhasanont แน่นอนก่อนจะไปเจออาจารย์ manoch prabhasanont นะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมขอบอกเลยว่าหนึ่งสิงหาคมเราก็มีสิ่งดีๆมอบให้ครับในคือช่องทางการติดต่อที่มาใหม่ล่าสุดเลยนะครับคุณผู้ชมสามารถร่วมส่ง เอส เอ็ม เอส ครับเข้ามาพูดคุยในรายการกับเราได้สดๆณตอนนี้เลยนะครับด้วยการพิมพ์ข้อความวันเดือนปีเกิดหรืออยากทักทายก็ได้ครับทักทายน้องป๊อปทักทายอาจารย์มาโนชนะครับแล้วก็หรือจะถามอาจารย์ในเรื่องของการเช็คดวงจีนครับก็คือส่งวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดครับพร้อมชื่อของคุณเข้ามาได้ที่ เอส เอ็ม เอส นะครับด้วยการพิมพ์ครับผมนะฮะข้อความส่งมาที่ สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ ศูนย์ สี่ นะครับย้ำนะฮะสี่ เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ ศูนย์ สี่ นะฮะวันนี้ได้เจอช่องทางดีๆแล้วได้เจอกับอาจารย์ดีๆดีกว่าครับอาจารย์ manoch prabhasanont ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับโอ้โหต้นเดือนสิงหามาฟ้าใหม่ขนาดนี้สิ่งดีๆก็มามอบให้คุณผู้ชมเลยนะฮะ
สวัสดีครับคุณป๊อปครับ <laughs> ครับ ครับมีทุกเดือนนะครับอ่า
นะครับมีทุกเดือนตลอดเลยและที่แน่นอนครับพลาดไม่ได้กับดอกจันสี่เก้าสี่หนึ่งเก้าเก้านะครับเป็นระบบตอบรับอัตโนมัติของอาจารย์
ครับ
manoch prabhasanont ที่มีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับศาสตร์การพยากรณ์ของจีน
ครับผม
แล้วก็ฮวงจุ้ยด้วยใช่ไหมอาจารย์
อ่าใช่
นะฮะต้องบอกว่าดอกจันสี่เก้าสี่หนึ่งเก้าเก้านี่ย้ำให้คุณผู้ชมฟังนิดนึงว่ามีดีอะไรครับอาจารย์ฮะ
ก็มีมีตัวเลือกให้นะฮะว่าถ้าอยากจะซื้อบ้านหรือคอนโดมันจะเลือกชั้นไหนยังไงหรือทิศทางไหนยังไง
ครับผม
นะครับหรือถ้าอยากรู้อาชีพเราก็ก็จะมีบอกในนั้นได้
มีไกด์ด้วย guideline บอกว่าอาชีพสำหรับคนแต่ละเดือนแต่ละราศีนี่เป็นยังไง
ใช่ หรืออาชีพที่คิดว่าทำแล้วแล้วทำให้เรารวยได้ นะครับ
โอ้โหเห็นไหมคุณผู้ชม
อันเนี้ยมันก็จะมีมีบอกอยู่ในนั้นได้ สำหรับแต่ละปีเกิด
เลือกบ้านเลือกอาชีพ
นะครับ นะครับ
เลือกรถได้ไหมอาจารย์เลือกรถอยากรู้ฮะ
รถก็เป็นเรื่องของการใช้สีรถ อันนี้ก็โทรได้เลย
อ่า
อันนี้ก็บอกได้เลยชัดเจน
โทรได้เลยนะ
อ่า
ลงทุนทำธุรกิจต้องมีหุ้นส่วนอาจารย์เช็คหุ้นส่วนเช็คคู่ได้ไหม
<laughs> ครับ ได้ทันที
ทันทีเลยนะ
<laughs> รู้ทันทีฮะโทรไปทันที
ดอกจันอะไรฮะอาจารย์ สี่เก้าสี่หนึ่งเก้าเก้านะฮะก็คุณผู้ชมโทรไปได้ระบบตอบรับอัตโนมัติของอาจารย์ manoch prabhasanont ครับแล้วก็ต้องบอกว่าคุณผู้ชมสามารถโทรศัพท์เข้ามาสดๆในรายการของเราได้ที่หมายเลขครับศูนย์
สี่เก้าสี่ หนึ่งเก้าเก้า ครับผม <laughs> ครับ อืม
แปด หก สาม สาม แปด ห้า หก ศูนย์ หก เช็คนะครับในเรื่องของดวงการทำธุรกิจหรือว่าดวงประกอบการงานว่าคุณควรจะทำอะไรวันนี้ขออนุญาตนะครับเน้นในเรื่องของคนที่ต้องการหาอาชีพหรือธุรกิจกับตัวเองดีกว่านะเพราะอาจารย์เน้นในจุดนี้นะครับ
ได้ครับ
นะฮะและส่วนท่านใดครับที่อยากจะดูดวงส่วนตัวดวงจีนแบบอันนี้แบบเต็มรูปแบบได้ทุกเรื่องบ้านครอบครัวความรักชีวิตอาจารย์บอกว่าโทรมาได้ที่หมายเลขนี้ฮะศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ ห้า สาม ห้า แปดที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้คุณผู้ชมครับสามารถโทรมาได้อันนี้ได้ทุกเรื่องนะฮะเช็คดวงจีนนะครับหรือว่าจะเป็นนะฮะให้อาจารย์ไปดูฮวงจุ้ยที่บ้านที่ร้านหรือธุรกิจก็สามารถโทรมาได้เช่นเดียวกันหมายเลขนี้เหมือนกันนะครับศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ ห้า สาม ห้า แปด เพราะว่าถ้าเกิดคุณดูฮวงจุ้ยอาจารย์จะแถมดูดวงจีนฟรีนะครับผมนะฮะฝากไว้เลย
อ่าครับผม
นะต้องบอกช่องทางดีๆอย่างนี้กับรายการของเราครับฮวงจุ้ย SME นะทางช่อง Smart SME ที วี ชี้ช่องรวย และพลาดไม่ได้กับมหกรรมดีๆ สิ้นเดือนนี้อาจารย์อาจารย์ไปด้วยไหมฮะที่เชียงใหม่
เอาไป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 เดือนใช่ไหม
นะอาจารย์ไปมา ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ครับ
ครับอืม
คุณผู้ชมจะไปพบกับอาจารย์ manoch prabhasanont ตัวจริงเสียงจริงได้นะครับที่เซ็นทรัลพลาซ่าแอร์พอร์ตเชียงใหม่นะครับนะฮะกับมหกรรมชี้ช่องรวย สองพันสิบสี่ ครั้งที่ สาม ครับสำหรับปีนี้นะครับเจ้าของบูธนะครับหรือว่าใครที่อยากจะจองบูธนะฮะเจ้าของธุรกิจต่างๆ สามารถโทรมาจองบูธกับเราได้ครับที่หมายเลข ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง หก เก้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า นะครับตอนนี้ยังมีโอกาสจองอยู่นะครับเพราะต้องบอกว่าในงานนี้ที่เชียงใหม่ครั้งนี้โอ้โหเปิดตลาดสู่สากลแน่นอนนอกจากคนไทยแล้วยังมีชาวต่างชาติมาเดินในงานนี้ด้วยนะครับอาจารย์งานดีๆอย่างนี้พลาดไม่ได้ใช่ไหมครับ
ครับเพราะว่าแต่แต่ละเขาเรียกว่าแต่แต่ละธุรกิจเนี่ยนะผมว่ามันค่อนข้างหลากหลายดี
อืม
นะครับ
นะฮะ
เอ่อทุกคนก็ไปร่วมงานเนี่ยผมว่าจะได้ไอเดียในการที่จะเอามาใช้
เยอะเลยนะเพราะครั้งที่แล้วที่เราไปกันที่เดอะมอลล์บางกะปินะอาจารย์ต้องบอกโอ้โหมากมายธุรกิจหลายธุรกิจอาจารย์ไปเดินไปดูมาด้วยในงานเนาะ
ครับ อืม ใช่ใช่ ใช่ครับผม
แล้วคนนี่ถือว่าแน่นมากเลย
อืม
แล้วมีกิจกรรมดีๆเยอะแยะเลยไหมอาจารย์
คือคนปัจจุบันอ่ะชอบชอบจะมีอะไรเป็นของตัวเอง
อืม
นะผมว่าบางทีก็ทำไปแค่อาชีพเสริมก็ได้
ครับผม
นะฮะผมว่ามันก็จะในในงานเท่าที่ผมไปเดินดูก็จะมีค่อนข้างเยอะเลยอะหลากหลายใช่ใช่
หลากหลายให้เลือกนะ ที่สำคัญเช็คดวงอาจารย์มาโนชก่อนหน้างาน แล้วก็เดินเข้าไปข้างในครับไปหาธุรกิจธุรกิจนั้นทำให้คุณรวยก่อนคนอื่นแน่นอนครับวันนี้ฮะอาจารย์ครับ
<laughs> ครับ อ่าครับ
นะช่องทางการรับชมเช่นเคยสามารถรับชมเราผ่านกล่อง
<laughs> อ่า
TrueVisions นะฮะกล่อง TrueVisions เป็นระบบธรรมดานะครับช่อง สี่สิบเก้า เป็น High Def สี่สิบสอง เอ่อเจ็ดสิบสอง นะฮะหรือใครใช้ จี เอ็ม เอ็ม แซด ก็ดูได้ครับช่อง สามร้อยสี่สิบสอง Dynaset แล้วก็ พี เอส ไอ ครับอยู่ที่ช่อง สองร้อยยี่สิบเก้า กล่อง Big โฟร์ อยู่ช่อง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด พี เอส ไอ True ที วี สี่สิบเก้า นะครับแล้วก็สามารถรับชมผ่านเว็บไซต์ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท สมาร์ท เอส เอ็ม อี ดอท ที วี หรือใครจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของเรา Smart SME ไว้ในมือถือก็ดูได้นะครับทั้ง Android แล้วก็ iOS นะช่วงแรกของเราครับอาจารย์วันนี้ต้องบอกว่าต้นเดือนทุกครั้งอาจารย์มาโนชจะมีเรื่องราวของทิศดีๆในแต่ละเดือน
ครับ อ่า
มามอบให้วันนี้สำหรับเดือนสิงหาคมครับอาจารย์
ครับ
ทิศไหนเป็นอย่างไรบ้างฮะ
ก็อย่างที่คุยกันทุกเดือนใช่ไหมฮะอ่าทิศที่จะต้องระวังอันแรกเลยแล้วกันเขาเรียกทิศอสูรประจำเดือนนะ
ครับผม ครับผม อือฮึ
เดือนนี้เดือนนี้ไปเป็นทิศใต้ไปอยู่ตำแหน่งทิศใต้นะครับ
ทิศอสูรไปอยู่หน้าทิศใต้ความเสียหายจะเกิดขึ้นเหรออาจารย์ทางนั้น
อ่า คือทิศใต้ก็คือปีนี้ก็คืออย่าเพิ่งไปทำอะไรกับทางทิศนี้เช่นจะย้ายเข้าไปบ้านถ้าหลังบ้านเป็นทิศใต้อย่างเงี้ยอันนี้ก็อาจจะต้องเว้นไปก่อน
อืม ครับผม
อาจจะไปเข้าเดือนหน้าอะไรอย่างเงี้ย
นะฮะ
นะครับอีกทิศหนึ่งเขาเรียกว่าทิศอสูร ไอ้ทิศห้าพูด
ครับ
นะฮะทิศห้าพูดเดือนนี้จะเป็นทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
ครับ
นะครับ ทิศห้าพูดก็คืออย่าอย่าไปเคลื่อนไหวเขา นะอย่าซึ่งเช่นสมมติจะทำน้ำตกน้ำพุ
อืม
ในเดือนนี้ก็พยายามเลี่ยงทิศนี้ไปก่อนอย่าเพิ่งเอามาวางนะครับ
ครับผม
อ่าส่วนทิศดีทิศดีประจำประจำเดือนก็คือทิศตะวันตกเฉียงใต้เดือนนี้สิงหา
ครับ ครับ
นะครับ
ทิศตะวันตกเฉียงใต้ใช่ไหมอาจารย์
อ่าใครจะทำพิธีอะไรอ่าก็ตั้งทางทิศนี้ได้เลยในการ
อืม
อ่าเขาเรียกถือเป็นทิศมงคล
ครับผมนะฮะนี่ก็เป็นสามทิศที่อาจารย์บอกทิศอสูร
นะครับ อืม ครับ
บอกคุณผู้ชมนิดนึงบางคนเพิ่งเปิดมาดูรายการเราทิศอสูรนี่มันมีผลกระทบกับชีวิตเรายังไงอาจารย์
อ่า คืออสูรเนี่ยมันก็คือทำให้เสียหาย
อืม
อืม
ถ้าหากเราไปทำทำอะไรทางด้านทิศนั้นให้กระทบกระเทือน
วุ่นวายครับ ครับ
ยิ่งแรงเท่าไหร่ความเสียหายเกิดขึ้นกับเรามากยิ่งเท่านั้นนะอาจารย์
ใช่แล้วก็อันนี้ผลเนี่ยมันจะมีมีเกิดขึ้นถ้าแรงสุดมันก็หนักสุดเลยอะ
โอ้โห นะฮะ
แต่ว่าอันนี้มันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยด้วยเช่นดวงเขาด้วยในจังหวัดปีนี้อะไรเงี้ยว่าถ้าดวงเขา
ถ้าเราดวงก็หนุนอยู่ก็ถือว่ายังดีอยู่
เขา อ่าก็ยังยังกระทบน้อยอะไรเงี้ยแต่ถ้าถ้าดวงตกด้วยก็จะ
ครับผม ซ้ำเลย
อ่าโดนหนักเลยใช่
มันจะซ้ำเลยเรียกว่าเคราะห์ซ้ำกรรมซัดหนักหนาสาหัสสากันแต่ห้าพูดบางคนเพิ่งดูย้ำอีกนิดนึงฮะ
อ่าอะไรประมาณนั้นนะครับ ถ้าพูดเนี่ยเขาเรียกว่า ทำให้วุ่นวาย
อืม
ใช่ไหมเออเช่นรู้ไปกระตุ้นเขามันก็เกิดความวุ่นวายภายในตัวเขาเอง
ครับผม
อ่าเกิดปัญหาอุปสรรคเยอะแยะมากมายอะไรพวกนี้ฮะ
อืมครับผม
อ่าก็เป็นตัวตัวที่เขาให้เลี่ยงไป
นะฮะ ครับส่วนทิศดีแน่นอนไม่ต้องบอกก็รู้อยู่แล้วความหมายเขาก็คือทิศที่ดีคุณควรจะไปทางไหนอาจารย์บอกแล้วนะครับทิศตะวันตกเฉียงใต้
นะครับ ใช่ เฉียงใต้ครับ
นะครับทิศนี้ดีแน่นอนสำหรับเดือนสิงหาคมนี้นะครับแต่ที่แน่นอนกว่านั้นความดีและความรวยครับคุณผู้ชมวันนี้ช่วงแรกอาจารย์ก็จะมีวิธีในการเก็งกำไรจากบ้านมือสองมาบอกให้คุณผู้ชมได้ทราบกันวันนี้ถ้าพูดถึงเรื่องธุรกิจอสังหาริมทรัพย์อาจารย์หลายคนก็เอาเงินไปลงทุนกันเยอะมากเลย
อ่า อ่าใช่
นะฮะอาจารย์มีวิธีอย่างไรบ้างครับวันนี้
คืองี้ที่หยิบประเด็นเนี่ยเพราะว่าหลายคนมักจะมองข้าม เรื่องบ้านมือสองบ้านเก่าอ่ะ
ใช่
ใช่ไหมฮะพอบอกบ้านเก่าก็ไม่มีราคาก็ก็เรียกว่าดูแล้วมันก็ไม่มีราคาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ก็เก่าอ่ะมัน อ่าฮะ ใช่
เออแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณรู้จักทริคในการเลือก โอ้โหนี่ผมว่ากำไรเยอะเลย
โอ้จริงเหรออาจารย์
คือผมมีลูกค้าคนหนึ่งเนี่ยเขาเขาจะทำเฉพาะอย่างนี้เลยเขาเรียกไปไปไปเลือก
รับซื้อบ้านมือสองอย่างเงี้ยอาจารย์
ไปซื้อไปไปซื้อแล้วก็เขาเรียกว่าไปปรับปรุงมันใหม่แล้วก็เอามาขายรีโนเวทใหม่ขาย
รีโนเวทแล้วก็ขาย อาจารย์มีเคล็ดลับยังไงบ้างฮะ
กำไรเยอะมากฮะ แต่ว่าเขาบอกว่าเคสที่จะหยิบเรื่องนี้พวกนี้มาได้เนี่ยคุณจะต้องต้องเข้าข่ายสี่สี่ประเด็นนี้ก่อน
ครับ
นะครับเขาบอกประเด็นแรกเนี่ยถ้าคุณจะไปหาซื้อบ้านมือเก่า คุณต้องเลือกที่อยู่ในความเจริญหน่อยเขาเรียกว่าอยู่อยู่อยู่ใกล้ถนนใหญ่เอออะไรพวกนี้นะฮะ
แหล่งชุมชน แหล่งชุมชนใกล้ถนนใหญ่
อ่า ซึ่งอันนี้เป็นเป็นพื้นฐานทั่วไปอยู่แล้ว
อือฮึ ครับ
เหตุผลก็เพราะว่าแหล่งเหล่านี้จะขายได้ง่าย
อือฮึ
นะครับถึงแม้ว่ามันจะแพงหน่อยก็คุ้มในการที่จะขาย
อ๋อ
นะครับ เพราะงั้นเลือกอันทำเลเขาเรียกเลือกทำเลของของการที่เราจะไปซื้อก่อนนะถ้าเข้าซอยลึกก็ยาวเลยถึงจะถูกแค่ไหนก็ไม่ควรซื้ออะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเข้าซอยลึกๆไม่ควรใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ต้องเอาเอาแบบ
ให้
สะดวกเลยแหละ
ให้ยังไงก็ได้ให้ใกล้แหล่งชุมชนซื้อของสะดวกเข้าออกง่ายเดินทางไปไหนมาไหนสะดวก
นะ อ่า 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 ถ้าให้ดีจากประสบการณ์ที่ไปดูนะ
อืม ครับ
เดินได้อะก็ประมาณสักสองร้อยเมตรสามร้อยเมตรพอ
เดินแล้วไปเจอรถไปเจอถนนอย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์อืม
อ่าใช่เจอถนนใหญ่อันนี้เป็นหลักข้อแรกก่อน
ครับ
ง่ายๆนะอันที่สองเนี่ยเขาบอกว่า เวลาไปดูแล้วเนี่ยสมมติคุณป๊อปจะไปซื้อบ้านสักหลังนึง คุณต้องดูสภาพแวดล้อมตรงนั้นก่อน
สภาพแวดล้อมรอบรอบที่บ้านที่เราจะไปซื้อนะอาจารย์
ตรงนี้สำคัญมาก
อืม
นะเพราะว่าเขาบอกว่า อย่าให้มีข้อติ เพราะคุณป๊อปต้องนึกภาพกลับกันว่าสมมติคุณป๊อปจะไปซื้อบ้านสักหลังในบ้านเก่าเนี่ยนะฮะ
ครับ
เขาก็เผลอเผลอพอดีเขาหนีบสินแสไปด้วยอย่างเงี้ย
อย่างในบ้านเนี่ยอาจารย์ทำไง
สินแสก็จะติได้ใช่ไหมว่าเฮ้ยตรงเนี้ยไม่ดี
ไม่ดีอย่างอย่างบ้านนี้บ้านในรูปนี่บ้านในรูป
อย่างบ้านหลังเนี้ยในภาพเนี่ยเขาเรียกตรงทางพุ่งเข้าไป
อันตรายนะอาจารย์
อันนี้คือเรียกบ้านหลังสุดท้ายที่ตรงทางพุ่งเข้าไป
อืม
นะครับบ้านลักษณะแบบเนี้ยคือขายยากมากหรือว่าประเภทตรงทางสามแพร่ง นะครับ อะไรที่ที่มีผลกระทบเกี่ยวกับข้างติดติดกับบ้านเขาเนี่ยอันนี้ก็จะมีปัญหาได้
แล้วแล้วอย่างนี้อาจารย์ในรูปนี่มันยังไงฮะ
นะครับ อย่างกรณีอันเนี้ยอันเนี้ยถือว่าบ้านหลังนี้จะขายเงี้ยจะขายยากยากนิดหนึ่งเพราะว่าเขาไปติดกับไอ้เซเว่นใช่ไหม อ่าเมื่อกี้นะฮะ อันเนี้ยไอ้ไม่ใช่เซเว่นนะเขาเรียกว่ามันมีตัวตัวที่ยื่นออกมา
ภาพ อ่ามิมินิมาร์ทมิมินิมาร์ท
อ่ามีตัวที่ยื่นออกมา
ครับผมอ่านในภาพนี้ฮะ
มันทำให้บ้านเนี้ย คือการมีเหล่านี้มันเป็นผลกระทบในแง่ที่ว่าหน้าหน้าบ้านจะวุ่นวายมาก
ครับ
เนี่ยมีคนจอดรถจอดอะไรต่างๆเยอะแยะมากมาย
อ๋อมันเกิดความโกลาหลวุ่นวายบริเวณหน้าบ้าน
ก็มันก็จะมีข้อติเขาเรียกว่ามีข้อติ
อือฮึ
นะครับหรืออย่างภาพน่ากลัวเมื่อกี้ภาพกลัว
ครับ
<laughs> มันก็คืออันนี้ที่ที่เคยเป็นข่าวนะ
อ่ะ
งานจำได้ไหมที่ที่ไปอยู่เขาเรียกว่าบ้านที่อยู่ติดกับไอ้โรงโรง
ที่ระเบิดไหมครับอาจารย์
ของเก่าใช่
ที่ขายของเก่าแล้วระเบิด
อ่าภาพเมื่อกี้ภาพเมื่อกี้ดูนิดนึงก็ได้
ภาพต่อไปเลยครับ
นะฮะ อ่าเพราะฉะนั้นการการไปซื้อบ้านเนี่ยคุณจะต้องดูว่าคุณซื้อติดแล้วข้างๆนี่เขาเป็นอะไรด้วย
อ่าฮะ อ๋อคือต้องดูสภาพนี่หลังนี้ที่ไปเจอระเบิด
อันนี้เกลี้ยงเลยฮะ <laughs> ใช่ไหม
ที่ไปเจอระเบิดตอนนั้นแถวแถวถ้าผมจำไม่ผิดนะขอบคุณภาพด้วยนะฮะจาก
ใช่
นะ
อ่านะครับนั่นแหละเพราะงั้นเนี่ยต้องดูอันนี้ก็เรียกว่าสภาพแวดล้อมเรา
ครับ
นะครับอันนี้คือคืออันดับแรกเลยที่เราจะต้องดูนะครับประเด็นถัดมาเนี่ยเขาบอกว่า เมื่อเราดูแล้วเนี่ย
ครับ
นะครับ ถ้าบ้านเป็นลักษณะบ้านเดิมๆ
อือฮึ
คือไม่มีการต่อเติมไม่มีอะไรอย่างเงี้ยดี
ครับ บ้านเดิมๆเลยไม่ต้องตกแต่งเพิ่มเติมอะไรออกมา
เออเพราะส่วนใหญ่บ้านเขาไปต่อเพิ่มใช่ไหมเออ
ใช่ ต่อหลังคามั่งต่อละ
พอต่อปั๊บมันก็เสียสภาพของของฮวงจุ้ยไปเลย
อ๋อ
นะครับเพราะโดยบ้านทั่วไปมันก็จะจะค่อนข้างนั่นอยู่
อุ้ยนี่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 คือ
นะครับ อันนี้อันนี้เป็นข้อที่สี่ก็คือว่าเมื่อสมมุติเรา เราตัดสินใจแล้วเราซื้อแล้ว
ครับ
คุณจะต้องปรับปรุง เพราะไม่งั้นขายไม่ได้ฮะ
อ๋อ อุ้ยถ้าถ้าถ้าสมมติผมเป็นลูกค้านะอาจารย์แล้วไปเดินเดินดูเลือกบ้านนะแล้วไปเจอบ้านหลังซ้ายมือเนี่ยที่ before อะ
อ่าครับ
สงสัยในบ้านที่มีผีแน่นอน <laughs> ดูลักษณะมันน่ากลัวอาจารย์
เออโอเค
นะแต่พอมาดูแบบหลังจากตกแต่ง renovate เรียบร้อยแล้วโอ้โหมันดูเป็นคนละหลังเลยอ่ะ
เห็นไหมอันนี้ก็เป็นทริคของของฮวงจุ้ยเขาบอกว่าสิ่งเก่ามันคือเสื่อม
อืม
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นวิธีแก้คือคุณต้องทำให้มันมีพลังขึ้นมาใหม่
ครับ
โดยการปรับปรุงใหม่แค่นั้นเอง
อ๋อ
นะครับเพราะการปรับปรุงพวกนี้มันมีมีลักษณะการทำเยอะแยะมากมายนะครับเหมือนเหมือนว่าถ้าอย่างภาพเมื่อกี้จะเห็นว่าถ้าถ้าป๊อปเดินไป เจอบ้านที่ใหม่โอ้เราก็มีความรู้สึก
ครับ เออบ้านนี้ดูแลดีเนาะเจ้าของเขาดูแลดีเลยน่าซื้อ
อยากได้ เออ ใช่ครับใช่ใช่
อืม
หรือรู้สึกมีอีกภาพหนึ่งอีกภาพเนี่ยเป็นเป็นเป็นลูกค้าผมเลยพาผมไปดูหลังเนี่ย
ครับ
นะซึ่งซึ่งเป็น case study พอสมควรในเรื่องของบ้านเก่าเนี่ยก็คือมันเป็นบ้านทาวน์เฮาส์
อือฮึ ครับผม
นะครับทาวน์เฮาส์แบบโบราณเลยไม่ไม่ใช่อันนี้อีกอันอีกอันอันหลังสุดเลยถ้าถ้าภาพเป็นบ้านทาวน์เฮาส์นะฮะ
อุ้ย
แล้วก็เป็นทาวน์เฮาส์เล็กๆสิบหกวา
ครับ
เจ้าของเนี่ย อ่าเนี่ย
อ่ะนี่เหรอฮะอาจารย์
นี่นี่คือ นี่เขาเขาจัดแล้วนะ
นี่ นี่ทาวน์เฮาส์เหรอครับ
นี่ทาวน์เฮาส์ดูแล้วผมหรูมากเลย
ไปดูมันดูยิ่งใหญ่อลังการยังไงไม่รู้อาจารย์
นะครับ คือลูกค้าคนนี้พาผมไปว่าจะเอาหลังนี้ดีไหม
ครับ
นะครับตอนแรกผมว่าเอ๊ะทำไมทาวน์เฮาส์เขาขายตั้งตั้งสองล้านหนึ่ง
หูเดี๋ยวถามกันย่านไหน
นะฮะ แต่ใกล้ใกล้มากเลยแถวพหลโยธิน
พหลโยธินสองล้านหนึ่ง
แล้วเดินผ่านได้ประมาณสองร้อยเมตรถึงถนนเลย
โอ้โห
อะไรเงี้ยนะฮะ
อือหือ
ผมก็เลยถามเจ้าของเขาเจ้าของเขาเกษียณแล้วเขาเขาเป็นสถาปนิกนะฮะ เขาบอกเขาซื้อมาเจ็ดแสน
ซื้อมาเจ็ดแสนแต่เขาขายสองล้านหนึ่ง
ทำเขาทำอีกเจ็ดแสน
ก็เป็นล้านสี่
เขาขายได้ล้านสองไอ้ล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่งหรือสองล้านหนึ่งฮะ
ไอ้สองล้านหนึ่ง
โอ้โห เขาเพิ่มมูลค่านี่สามเท่าตัวนะอาจารย์
โดย อันนี้ไงฮะเขาเรียกว่ารู้วิธีในการปรับบ้าน
อือฮึ
ให้ให้สภาพนี่เปลี่ยนไปเลย
ครับ
เออดูดูหรูมากเลย
เพราะเมื่อกี้ถ้ามองจากภาพเมื่อกี้มันเหมือนเป็นบ้านเดี่ยวเลยนะอาจารย์
นะครับ ใช่เขาเจาะช่องแสงเขาเจาะหลังคาขึ้นไปหมดเลย เขาเปลี่ยนสภาพของของทาวน์เฮาส์เดิมๆหมดเลย
อ๋อ ครับผม
นะอันนี้เขาเรียกว่าถ้าเรามีไอเดียพวกนี้เข้าไปเสริมเข้าไปมันก็ทำให้บ้านเนี่ยมูลค่าจากที่ไม่มีราคาหรือราคาแค่เจ็ดแสนกว่าบาท กลายเป็นสองล้านกว่า
โอ้ ครับผมหมูเรียกว่ามูลค่าเพิ่มนี่เยอะมากๆเลยนะ
เพราะเพราะได้เปรียบของบ้านเก่าคืออะไรคุณป๊อปก็คือทำเล
นี่ก็ อ๋อใช่ทำเลเขาจะเกิดก่อนเขาจะมาอยู่ก่อน
ต่อให้สองล้านนั่นน่ะผมถือว่าไม่แพงนะเพราะว่าถ้าคุณคุณไปซื้อใหม่เนี่ยคุณต้องไปออกนอกเมือง
ครับ อ๋อใช่ใช่นี่คืออยู่ในเมืองเลย
ใช่ไหมฮะไกลมากแล้วบ้านบ้านเก่าเนี่ยมันมันมันได้เปรียบคือเรื่องทำเลที่ใกล้เมือง
ถ้าอย่างนั้นผมบอกคุณผู้ชมครับท่านใดที่ต้องการจะซื้อบ้านนะครับในเรื่องของบ้านมือสองก็สามารถพาอาจารย์มาโนชไปดูได้นะครับว่าบ้านหลังนี้เหมาะไหมฮะด้วยการโทรมาจองคิวนะครับดูในเรื่องของฮวงจุ้ยนะศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ ห้า สาม ห้า แปด อันนี้เป็นดวงส่วนตัวนะครับในเรื่องของฮวงจุ้ยนะครับคุณสามารถนะฮะเช็คกับอาจารย์มาโนชได้เลยแต่ช่วงหน้าคุณผู้ชมฮะอย่าลืมนะฮะส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาได้เยอะๆเลยนะฮะด้วยการพิมพ์ข้อความของคุณผู้ชมนะฮะวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดส่งมาที่ สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ ศูนย์ สี่ แล้วก็รับสายสดช่วงหน้านะครับ ศูนย์ แปด หก สาม สาม แปด ห้า หก ศูนย์ หก อย่าลืมโทรกันมาเยอะๆนะครับ